ครีมสมุนไพรสูตรเด็ด ก่อนรับฟัง เชิญทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเรื่องเล่าชาวบ้าน เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ที่น่าสนใจและที่ทุกคนชื่นชอบ หญิงสาวคนหนึ่งได้สูตรการทำครีมรักษาบาดแผลที่เกิดจากไฟไหม้มาจากห้องเก็บของของบรรพบุรุษ หญิงสาวนึกดีใจว่าได้ทรัพย์สมบัติล้ำค่ามาไว้ในมือแล้ว แต่เมื่อหญิงสาวได้ผลิตครีมออกมาขาย ก็กลับไม่ได้รับความเชื่อถือจากบรรดาลูกค้า เพราะเธอโฆษณาว่าเป็นสูตรโบราณจากบรรพบุรุษ ถ้าหากลูกค้าถามหางานวิจัยหรืออย.เธอก็จะด่ากลับไป บอกว่าสูตรโบราณจะไปมีอย.ได้อย่างไร ตอนนั้นอย.ยังไม่เกิด อีกอย่างสูตรยาตัวนี้ใช้ได้เฉพาะกับแผลไฟไหม้ที่เพิ่งเกิดขึ้นเท่านั้น แผลที่เกิดมานานแล้วไม่ส่งผล เธอพยายามตามหาข่าวไฟไหม้ในละแวกบ้าน เพื่อจะได้นำครีมไปขายได้ทันเวลา แต่ว่าช่วงชุลมุนวุ่นวายแบบนั้น ใครจะมาสนใจครีมแก้แผลไฟไหม้ เธอคิดว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์อะไรสักอย่าง ที่จะทำให้ครีมของเธอกลายเป็นฮีโร่ กลายเป็นสูตรยาที่ส่งมาจากสวงสวรรค์ เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นให้ได้ ในช่วงวันสำคัญทางศาสนา วัดแถวบ้านของเธอได้จ้างวงดนตรีลูกทุ่งมาจากต่างถิ่น เพื่อทำการแสดงในบริเวณวัด วงดนตรีนี้มีนักร้อง นักเต้น รวมถึงนักดนตรีหลายคน ที่จะต้องใช้หน้าตาในการประกอบอาชีพ จุดที่เวทีตั้งอยู่ใกล้กับสถานที่จุดธูปไหว้พระ หญิงสาวเห็นเจ้าหน้าที่วัด เก็บธูปเทียนที่ชาวบ้านจุดเพื่อสักการะพระพุทธรูปลงถังน้ำโดยไม่ได้รอให้ธูปหมด เจ้าหน้าที่วัดให้เหตุผลว่าเพื่อลดควันธูปที่จะไปรบกวนคนในงาน และเพื่อความปลอดภัยไม่ให้เกิดเพลิงไหม้ด้วย หญิงสาวนึกอะไรบางอย่างได้ เธอจึงไปหยิบขวดน้ำมันจากในบริเวณที่จัดไว้ให้ผู้ศรัทธาเติมน้ำมันตะเกียง ทำทีเป็นเติมน้ำมัน แต่ว่าไม่ได้เติมจริงๆ น้ำมันยังเหลืออยู่เต็มขวด เธอแอบเทน้ำในถังออกจนเหลือน้อย แล้วอาสาช่วยเจ้าหน้าที่วัดเก็บธูปเทียนลงถัง แต่ไม่ได้กดให้ธูปจมน้ำ เธอบอกกับเจ้าหน้าที่วัดว่าธูปเทียนน่าจะมากเกินไปแล้ว จะขนไปทิ้งให้ เมื่อเดินผ่านไปยังบริเวณหลังเวทีดนตรี ก็แกล้งล้มลงร้องให้ช่วย เธอโอดโอยอย่างน่าสงสาร เพื่อให้นักเต้นสักคนหันมามอง มีนักเต้นสาวน้อยคนหนึ่งเดินตรงมาที่เธอ เธอบอกว่าสงสัยจะถูกงูกัด อาศัยจังหวะที่นักเต้นหันรีหันขวางหางู รีบแอบเติมน้ำมันตะเกียงลงไปในถัง แถมท้ายด้วยไฟแช็กอีกอันหนึ่ง เพราะกลัวว่าไฟจะไม่แรงพอ ช่วงชุลมุนทั้งกลัวงู ทั้งกลัวถังไฟไหม้ นักเต้นคนนั้นก็ถูกไฟลามไหม้เสื้อผ้าที่กรุยกราย เคราะห์ซ้ำที่เธอเป็นคนบ้าจี้ พอมีเรื่องรุมเร้ากันเข้ามา นักเต้นคนนั้นก็สติแตก วิ่งโร่หาเพื่อนๆในวงดนตรี เกิดเหตุเป็นเพลิงไหม้อย่างที่หญิงสาวคาดหวัง ถึงจะไม่ได้เสียหายมาก แค่เพราะไฟกองเล็กๆ แต่สมาชิกของวงดนตรีก็ถูกไฟไหม้เสื้อผ้า กลายเป็นแผลพุพองไปหลายคน หลังเหตุการณ์ หญิงสาวรีบไปเยี่ยมนักร้องนักเต้นที่นอนพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลชุมชน ร่ำไห้ขอโทษขอโพยอย่างน่าเวทนา พร้อมทั้งเสนอครีมสมุนไพรสูตรเด็ดของเธอ ให้เหล่าสมาชิกวงดนตรีใช้โดยไม่คิดมูลค่า และเมื่อลองใช้แล้ว แผลก็ดีขึ้นมากจริงๆ ชื่อเสียงของครีมสมุนไพรโด่งดังในเวลาอันรวดเร็ว ถึงแม้ว่าจะมีชาวบ้านแคลงใจอยู่บ้าง แต่ในเมื่อมีคนใช้แล้วได้ผล ครีมของเธอก็ขายดีจนผลิตไม่ทัน ของหมดเกลี้ยงสต็อก หญิงสาวดีใจ รีบเร่งเครื่องดำเนินการผลิตอย่างไม่ได้หยุดพัก เธออดหลับอดนอนเพื่อกวนครีมหลายวัน จนกระทั่งกลางดึกคืนหนึ่ง ร่างกายทนไม่ไหว เธอวูบไปในขณะที่กำลังอยู่หน้าหม้อต้มสมุนไพร ร่างกายที่ไร้เรี่ยวแรงล้มลงบนเตาไฟ ความร้อนของเพลิงปลุกเธอให้ตื่น สัญชาตญาณบอกให้เธอต้องวิ่งหนี เอาตัวรอด แต่สมองไม่สั่งการเพราะอดนอน แขนขาไม่มีแรงกำลัง เพราะไม่ได้รับอาหาร เธอตะเกียกตะกายออกจากครัว ร้องเรียกให้เพื่อนบ้านช่วย แล้วเธอก็หมดสติ โดยที่ยังไม่ทันได้รับรู้ว่ามีใครได้ยินเสียงร้องของเธอหรือไม่ เวลาผ่านไปนานเท่าไรไม่อาจรู้ได้ หญิงสาวตื่นขึ้นมาบนเตียงในโรงพยาบาล ยังไม่ทันที่จะได้ถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น เธอก็เหลือบเห็นโฉมหน้าของตัวเองที่สะท้อนอยู่ในแก้วน้ำ แผลพุพองน่าเกลียดน่ากลัว เต็มตัวเธอไปหมด เธอตกใจมาก ถามหาแต่ครีมของตัวเอง พยายามจะกลับไปกวนครีม แต่หมอและพยาบาลบอกว่าบ้านเธอถูกไฟไหม้หมดแล้ว ไม่มีอะไรเหลือ รวมทั้งสูตรครีมของเธอด้วย เธอร้องหาแต่ครีมวิเศษรักษาแผลไฟไหม้ที่ไม่มีอยู่บนโลกใบนี้ และถึงแม้ว่าจะมีวันที่เธอสามารถกลับไปกวนครีมได้อีกครั้ง ก็คงไม่ทันเวลาที่จะรักษาแผลของตัวเองเสียแล้ว